สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ครับผมปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะครับมืออื่นสิยากครับผมครับพ่อไพบูลย์เพิ่น ปล่อยให้ต่องวดเลยครับพี่น้องว่าหันเพิ่นกะเข้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อครับผมเลขพอบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะครับกันบนรางน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้โชว์ได้ลาภนำพ่ออยู่ครับผม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าล่างครับพี่น้องครับแต่ว่างวดนี้พ่อกับคุยกับเก่ามาเชียร์นอกรอบว่า จะปรับ ให้เป็นล่างน้ำครับผมเพราะว่าเลขบ่หลายตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้กันบนกันล่างไปน้ำครับผม ครับสำหรับแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์เด้อครับผมออกพร้อมกันกับเลขไทยครับพี่น้องเนาะสิบหก พฤษภาคมหกสิบแปดครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมเอาครับพี่น้องครับผมเผื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะมีแนวทาง ดีๆแนวทางตำลาวครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ รู้กันหลายครับผมเพิ่นไปเบิ่ง ตามเพจตามเฟซครับพี่น้องเนาะนำเชียร์พารวยนี่ อ่า ที่อยู่ช่อง YouTube เด้อครับพี่น้องครับผมช่อง YouTube เท่านั้นครับผมมีอาจารย์เด็ดๆดังๆหลายสำนักครับผมก็ติดไว้ครับพี่น้องครับพ่อไพบูลย์กับยะเผลอครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่าวกับพ่อ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับฝนตกบ่ทั้งคุณ
ครับพ่อ หมู่ว่านนี่ตกแห้งอยู่พ่อหมู่ว่านตกแห้ง ครับมื้อนี้พ่ท่านตก
เออ วันนี้กำลังลิ้นอยู่นี่ตก
ครับผม อ๋อครับพ่อ
ลิ้นอยู่
เข้าหน้าฝน
ค่อยๆอยู่ตัวช่วงแรกตกแห้งอยู่
ครับผม เข้าหน้าฝนแล้วพ่อวันนี้
แมนแมนครับตอนนี้
บ้านเข้าแล้วบ่พ่อ
วันแล้วไอ้สองธงครับเหลืออีกสองธงสามธง
โอ้ หลายธง โอ้หลายธง
อยู่ห่างธง
อาหาธง หาธงนี่ผู้เดียวเลยติพ่อ
ธงละสิบไร่
โอ้หลายอยู่
แปดไร่แปดนั่นนะ อืม
ปาดหน้าหลายนี่พ่อ
มันใน มันน่าหลายหม่องคือว่านั่นละทั้งยกไก่ทั้งยกไก่
ครับผม ครับ เฮ็ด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 กับไผเนี่ยล่ะพ่อ
เฮ็ดกับครอบครัวเจ้าของมันแต่ว่าจ้างอันแบบ
ซุมื้อนี้เปลี่ยนไปหลายครับผม
เปลี่ยนไปสมัยใหม่ซุมื้อนี่โอ้ยใส่เงินทั้งนั้นเนาะเก่ามาเชียเนาะ
ครับผมใส่เงินทั้งนั้น
มัน เก่าเฮาเนี่ยสมัยเก่าเฮามัน
ครับ
คนเฮาอาศัยกันสามัคคีกันเนี่ย
แม่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนี่นะพ่อเนาะ
แม่นก็ลงแขกกันเกี่ยวเขาตีเขามื้อนี่โอ้ยตะกอนมวน
ลงแขก <laughs> ตัวนี้บ่ได้แล้วพ่อ
เดี๋ยวนี้หมดแห้งเก่ามาเชียเลย
<laughs> ครับ
แห้งแต่มัน สมัยใหม่เนาะมันมีแต่
ครับผม
ความเจริญก้าวหน้าไป
ครับ ความเจริญ เฮ็ดให้ไวเฮ็ดทันเฮ็ดให้มันเลี้ยวไวๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ท่ากัน สมัยตะกี้นี่โอ้ย เลี้ยวผู้นั้นมาผู้นี้อยู่หั่น
โอ้ยเกี่ยวเขากัน
<laughs>
เป็นเดือนแล้วตะกอน
ครับ
เดือนนี้ยังบ่กี่ชั่วโมงแล้วแล้วสิบไร่ยี่สิบไร่
วนไปซอยกัน ครับแม่นอยู่เนาะครับ นี่นะครับผมเอาเว้าถึง ความเก่าความหลังครับผม การทำนา บัดนี้ก็ตัวเลขว่าจังใดก็พอครับผม สิปรับใหม่ติ
ตัวเลขให้หกโตคือเก่าแหละแต่ว่าสองงวดมานี่ลงข้างล่างมันเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับพ่อ
ไอ้สองห้าตั้งงวดก้อนถูกออกสองห้าข้างล่างเนาะ
สองห้า ครับ
งวดที่แล้วให้แต่ว่าเลขมันหน่อยจุดนี่ดอกมันไอ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้าล่างเนาะครับเนาะ
แม่นตัวเน้นเลยครับผม
เน้นครับผมก็นี่ก็ให้ สองจุดคือเก่าล่ะแต่ว่ากันเลขเบิ้ลน้ำเนาะ
ครับพ่อ
กันเลขเบิ้ลน้ำงวดนี่เลขเบิ้ลจักสามจุดบางที่วันศุกร์เบิ้ลครับ
ครับ
เอาเด่นครับเด่น เด่นบนบนล่างก็ได้เขียนว่าบนล่างก็ได้
แม่นอยู่พ่อเนาะ
<laughs> มาล่างสองขวดแล้ว
ปรับไหมปรับไหมครับผม
ครับครับ เน้นบนกันล่างเนาะครับเนาะ
ครับ
เด่นศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
น้ำเชื่อพระรวยดึงเด่นลงมาสองกับสี่ครับ
สองกับสี่ครับผม
เดี๋ยวพ่อว่างให้สองชุดเนาะ
ครับพ่อ
สองศูนย์กับสี่สอง
สองศูนย์สี่สอง
เอ่อหลักร้อยล่องอีกจังหวัดหนึ่งหลักร้อยสี่กับเจ็ดเด้อเด่นที่สุดครับ
สี่กับเจ็ดครับผม
เอาหลักร้อยครับ สี่กับเจ็ดพ่อจะว่างให้สองชุดคือเก่าล่ะครับ
ครับพ่อ
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เน้นชุดเดียวเด้อน้ำเชี่ยพารวยงวดนี้พ่อมักชุดเดียวคือสองศูนย์นะครับเด้อ
ครับพ่อ
นี่ละสี่สองศูนย์นี่ละ
ครับ
ไอเอฟ
สองศูนย์
ซี พอไพบูลย์ซื้อหวยไทยไว้น้ำเนี่ยเออ บางที่มันออกคืองวดนั่นเนาะ
อ๋อครับผมแมนแมนเคยมีครับผม
งวด งวดนั้นพ่อเน้นหกสามกับหกสี่
ครับ
หวยไทยมันออกตัวใดก็หกสามบ่
ออก
นั่นแหละงวด
สามหกหกสามแมนครับพ่อ
งวด จับ บางที่ออกหวยไทย
ครับ
กันบอกหวยไทยจังนำต่ำเล่าเขาเนี่ยครับ
ครับมือเดียวกันพอดีครับผม
เออไอ้
ใส่
น้ำเชื่อพอรวยเขียนเลขเบิ้ลน้ำนะครับ
กันเบิ้ลเนาะพ่อเนาะ
กันเบิ้ลนี่มันมันที่เบิ้ลเนี่ยสามตัวนานี่ละ คือมีสองสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์
สองสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
กับ นี่ละคือเบิ้ลกับเบิ้ลสามชุดนี่แหละครับ
เล่นง่ายพี่น้องเลขเบิ้ลบ่ต้องกลับเลย นี่แหละครับผม เอาจัดระบบไหมครับผมกันลาง ลางน้ำครับพี่น้องบ่หลายคู ครับสองศูนย์สี่สอง พ่อไพบูลย์ครับ
ครับปักครับคือสองศูนย์ศูนย์สองนี่แหละครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอา เก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อ
มาด้วยครับสวัสดีครับผม
ครับอยู่ดีมีแห้งพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับตำลาวพ่อไพบูลย์ปรับสูตรไหมอ่าบ่ได้ปรับสูตรไหมนะครับผมแค่เพิ่นอยากให้ กันล่างไว้นำเพราะว่า เขาล่างสองงวดแล้วครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสองหาแล้วก็ เจ็ดเก่าครับคือว่าเลขในในเลขวินนะครับผม ทึ่งเพิ่นกับประกบคู่ให้นำนะครับผมว่าหันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดนี้ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นบนล่างไปครับ เด่นบนล่าง ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้าเด้อครับพี่น้องศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า เด่นมากสองกับสี่ครับผม สองตัวบนล่างสองศูนย์สี่สองครับผม สองศูนย์สี่สอง แล้วก็เน้นไปที่สองศูนย์ครับพี่น้องแล้วก็ในส่วนเลขเบิ่นกันไว้นำครับผมวันศุกร์สองสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับ หลักร้อยสี่กับเจ็ดลองเมืองอีกสักงวดครับพี่น้องหลักร้อยสี่กับเจ็ด สามตัวบนสี่สองศูนย์สี่ อ่าเจ็ดสี่สองครับผม สี่สองศูนย์เจ็ดสี่สองเด้อครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์ผ้ารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันตำลาวสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ